ก็โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับนะ ก็วันนี้มาอยู่ในเกม Minecraft อีกแล้วซีรีส์ธรรมดาเราปิดไปแล้วนะ ก็ตอนนี้ก็ลงเขาเรียกว่าอะไรนะPixelmon นะครับนะ ลง Pixelmon mod Pixelmon เดี๋ยวเรามาสร้างโลกใหม่ดีกว่า พิมพ์แบบ Pokemon Pokemon แค่นี้พอเอาชีวิตรอดนะครับ สร้างสิ่งปลูกสร้างเปิด ค่าโลกเริ่มต้นกล่องพิเศษปิดนะครับ อนุญาตใช้สูตรก็ปิดนะครับ เราจะไม่โกงกันเนาะ โอเค สร้างโลกนะครับ เรามาดูกันว่า มันจะเป็นอย่างไรนะฮะ ก็เคยลองแบบ จับมานิดๆหน่อยๆนะ แต่ก็พอไม่นิดมากแล้วกันนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างโลกเสร็จแล้วกันเนาะโอเคก็ตอนนี้ก็สร้างโลกเสร็จแล้วนะ เขาจะให้เลือก โปเกมอนนะ โปเกมอนเริ่มต้นนั่นเองเนาะ ผมก็ไม่ค่อยจะได้เล่นโปเกมอนสักเท่าไหร่นะ ก็เอาบันนี่แล้วกันนะ ปาดเปิดมาก็อยู่ใน jungle เลยเว้ย นะครับ โอ้ frame rate อยู่เท่าไหร่เนี่ย ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนประมาณสัก40แล้วกัน ตอนนี้ frame rate อยู่ที่20ทับเท่าไหร่ ทับ16ฮะ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันก็จะ lag ๆนิดนึงนะฮะ อ้าวเฮ้ยเปิดมาก็ท้าดวลเลยโอ้เวล29เอ้ย29เลยอะไร เวล20โอ้โหหนี เอ้าหนีไม่ได้อีก สวยและ เรียบร้อย เปิดมาก็ตายเลยนะฮะอาบก โอ้โห ในตัวเราไม่มีอะไรเลยนะทุกคน กราฟิกเดี๋ยวนะ ขอปรับ กราฟิก กราฟิก frame rate ระยะความมองเห็นแค่12สวยงามเร็วพอ โอเคโอ้โหโล่งขึ้นเยอะเลย นะครับ frame rate เท่าไหร่วะเนี่ยโอ้40กว่าโดดมีโดด60นะ มิวแทงนะตัวนี้ ก็เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนเลยละกันนะพื้นฐานนะผมได้ลง mod อะไรนะ แบบตัดไม้ทีหนึ่งก็คือแบบไปทั้งต้นเลยอย่างเงี้ยนะฮะ แต่มันก็แลกกับความตัดนานของมันนะ แล้วดูโอ้โหต้นไม้แบบเป็นยึกยือยึกยือเนี่ย โอเค เอาสู้กันแล้วเดี๋ยวคนดูต้นไม้จะล้มไปทางไหน ทางนู้นนะฮะ ปึ้ม นี่มันจะเป็นประมาณนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตัดต้นตรงนี้ดูนะ ว่ามันจะ เป็นยังไง อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องทำ โต๊ะครับ ไม่ใช่โต๊ะ ไม่ใช่โต๊ะครับ ทำแบบนี้ ลืมนะ แล้วก็ ทำโต๊ะครับ แบบนี้ โต๊ะครับมา แล้วก็ เอ้ย ทำขวานก่อน เอ้ย ไม่พอว่ะ สติ๊ก ชึบชึบ แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วก็ขุดกันต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นนี้มันจะแบบ มันจะมีเมล็ดโกโก้ไหม นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องออกหาสำรวจแบบ อ้าว ไม่ล้มเหรอ เฮ้ย ได้ต้น เอ้ย ได้เมล็ดอะไรมาด้วยอ่ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ Jungle Pot Pot Jungle Pot Jungle Pot อุ้ย อ้าว เฮ้ย ตุ๊บตับตุ๊บตับกันแล้วไง โอเค เดี๋ยวขอขุดนี้ เดี๋ยว เรนโบว์อะไรอ่ะ เคม เอ๊ะ เคมอะไร เคมุโซ เฮ้ย นี่ต้นอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แตง อะไรวะ แตงเบอรี่ โอ้ โอ้โห เหมืองลึกลงไป เอา ได้อะไรอีกเนี่ย เอา อะไรเข้าตัววะ เอาซีดหรือเปล่า นะ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันนะฮะ เราอยู่ไบโอมอะไรเรายังไม่รู้เลยนะ ผมปิดแมปไว้นะ จริงเกมนี้มีแมปนะฮะ ไม่ใช่เกมนี้ มอดนี้มี มินิแมป ฮะ เดี๋ยวนะ เปรู เหมือนได้ยินนะ ใช่จริงด้วย เดี๋ยวขอ ทำ ที่ขุดแป๊บนะครับ น่า เฮ้ย ป๊าบ โอเค มา เรามาเริ่มขุดกัน นะฮะ โอเค ซุกอะไรล่ะ ตอนนี้เราอยู่ในยุคหินแล้วนะ ลืมบอกนะที่หายไปนานๆ สักประมาณอาทิตย์หนึ่ง หรือไม่ก็ 2 อาทิตย์นะครับ ที่หายไปเพราะว่าผมไปทำงานนะ ก็เพิ่งจะได้ว่างนะฮะ โอเคนะครับเนาะ แล้วในตอนนี้ก็ใกล้จะได้ ไปเรียนนะครับ ก็อาจจะ วิดีโอก็อาจจะลงไม่ตรงวันบ้าง แต่ก็จะพยายามให้ตรงนะฮะ โอเคเนาะ ก็เอาไปสัก40แล้วกันนะฮะ โอ้โห ทำไมเสียงอะไรวิ่ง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 เนี่ย จิงเจออะไรเนี่ย โอ้โห จิงวิ่ง จิงวิ่งคืออะไรวะ โอเค อ๋อ ตัวข้างบนนี่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปอยู่ที่สูงก่อนละกันฮะ เราต้องหา อ้าว เฮ้ย ทำไมมัน ผมมีมอดนี่ด้วย แบบเวลากระโดดลงที่ต้นไม้อะ แล้วมันแบบ นี่ไง มัน เนี่ย มันจะสโลปลงเนี่ย ไหนบอกว่าจะอยู่ข้างบนวะ เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้ก่อนก็ได้นะ โอเค โอ้ มันก็จะแหลกๆนิดนึง ไม่นิดแล้วแหละ เยอะเลยด้วย ชึบ ชึบ อึ๊บ โอ้โห จะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย งั้นก็เปลี่ยนแผน เดี๋ยวเราตรงไปเลยแล้วกันนะ หาหมู่บ้านก่อน อันดับแรก หมู่บ้านบางที่มันไม่ยอม มันไม่ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสร้างมาแบบ บางทีก็อยู่บนน้ำเงี้ย บางทีก็ ไม่อยู่บนน้ำ อยู่บนทะเลเงี้ย นะ ชืบ อ้าว ชึบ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  เฮ้ย นี่ไงเนี่ย มันก็จะแบบ เราก็จะจมอยู่นิดนึงนะ เฮ้ย มันไม่มีจริงๆหรอ ชึบ อันนี้อะไรอ่ะ เชอรี่เบอรี่ อ่านถูกเปล่า อ่านถูกอ่านผิดก็ขออภัยนะ โอ้ เฮอร์วิน ไม่ใช่เฮอร์วิน เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้นะ อันนี้อะไรอ่ะ ว่า เป็นเบอร์รี่นะฮะ เป็นเบอร์รี่สำหรับ ให้โปเกมอนเราหรือเปล่า อันนี้ต้นอะไรอ่ะ F อะไรวะอ่านยากเนี่ย A ฟิฟคอน ตัดได้ไหมตัดไม่ได้ มันต้น A ฟิฟคอนนะสามารถเอาไปทำ โปเกมอนเอ้ยไม่ใช่โปเกมอนโปเกบอลได้ นี่ก็เป็นเบอร์รี่อีกแล้วนะฮะ ไม่ฟักทองเราเก็บก่อน เราเก็บก่อนนะเดี๋ยวเราต้องได้ใช้กันแน่นอนนะ เดี๋ยวเราต้องได้ใช้กันแน่นอนนะครับ โอเคแล้ว ชึบอันนี้เป็น เบอร์รี่ เบอร์รี่นี่เรากินได้ปะ เดี๋ยวขอลองเก็บดูก่อนนะ เอาเรากินไม่ได้ เรากินไม่ได้ครับทุกคน นี่ก็กินไม่ได้แต่ปลูกได้ แถวนี้ frame rate drop แย่ละ นี่ก็เป็นเบอร์รี่ ชึบชึบ เนี่ยมันจะมี mod ที่แบบ โดดปุ๊บปุ๊บ slope ลงเงี้ยนะมันก็เป็นอะไรที่สวยที่แจ๋วแหววดี ต้นไม้ jungle มันเป็นแบบนี้ล่ะ นี่เราวิ่งเป็นวงกลมอยู่นะเนี่ย โอ้ลาวาลาวา โอ้ย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นมันโล่งมันกดอะไรซูมวะ กด X ไม่ใช่ กด C ใช่อ้าวไม่ใช่ มีมอดซูมด้วยนะตอนนี้ เฮ้ยเราต้องเก็บเมล็ดโกโก้ไว้ด้วย เดี๋ยวเราเอาไปปลูกนะฮะเอาไปปลูกแล้วก็ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรเอาไปเพาะพันธุ์มันฮะ เอาไปเพาะพันธุ์แล้วก็ เอาไปคราฟกับข้าวนะฮะ มันจะได้เป็นคุกกี้นั่นเองนะ อ้าวเฮ้ยโอ้โหตีกันเฉย เดี๋ยวแป๊บใจเย็นนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไม้ก่อนนะอาจจะเจอแบบ เจออะไรนิดๆหน่อยๆนะอาจจะเจออะไรบ้างนะครับ ก็ปื๊บดูล้มเป็นแถวเลยโคตรยาว ไม้เท่าไหร่ไม้ได้30แล้วนะฮะ ไม่อยากจับตัวเนี้ย โอ้โหดูมัน เวลโคตรสูงเลยไม่เอาไปดีกว่า โอเค โอ้โหฝนตกเพิ่มความแหลกอีกแล้ว โอเค เพิ่มความแหลกอีกแล้วจ้า พี่อาหารเราไม่มีให้กินแล้วทุกคน เราต้องรีบ ค้าง โอ้โห ทำไงดีล่ะทีนี้ อึ๊บ โอ้โหมันไม่มี monster ให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่มีม็อบ พวก creeper แบบ creeper แมงมุมอะไรแบบมาเนี้ยนะฮะไม่มีนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถ กินเนื้อซอมบี้ได้นะฮะเนื้อซอมบี้ก็ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวหาขึ้นฝั่งก่อนนะตอนนี้แรงเราหมดแล้วฮะ คือมันแบบ มันทรมานไงมันวิ่งไม่ได้อะ ซีดมีแค่2เดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆแล้วก็หาซีดกันไปพลางๆแล้วกันนะ โอเคตอนนี้มันเยอะจัดๆนะครับ อ้าวซีดไม่มีเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ที่โล่งๆอยู่ตรงไหนหมดนะ โอ้โห ที่โล่งๆที่โล่งๆอาจจะเจอหมู่บ้านก็ได้ เฮ้ยเราเจอของกินของเราแล้วนะฮะ นี่ไงเมลอน เวลู เวลูอีกแล้ว เราเจอแตงโมแตงโมแตงโม กินก่อน กินพอให้วิ่งได้นะฮะ โอ้แหลกแหลกแหลก หาหมู่บ้านกัน ใน jungle นี่จะมีวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหของกินเพียบ เราได้ที่พักอาศัยแล้วที่อยู่อาศัยคือแบบต้องอยู่ยาวนะแต่นี่ต้องเรียกว่าที่พักอาศัยนะ โอ้โห พร้อมฟาร์มพร้อมฟาร์ม โอเค เฮ้ยตก ฮู้ โอ้ ทางออกอยู่ตรงไหน โอ้โห ไม่นะ แล้วฉันจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ไม่อยากต่อไม้เลยเอ้ย สโตนเรามี แบบนี้ละกัน นะครับ แล้วก็เจอทางขึ้นแล้ว โอ้โห รอดตาย นึกว่าจะไม่ได้กลับขึ้นมาอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเราเอามัน mark ตรงนี้ยังไงนะ กดอะไรนะ กด O อ๋อ อันนี้คือกด O มันเป็นแบบการตั้งค่าเนาะ ไม่ใช่กด O กด P F F คืออะไรอะ G H อ๋อ H นี่เป็นแผนที่J ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฮะ K คืออะไรอะ L อ๋อ นี่เป็นความก้าวหน้าเนาะ อันนี้ก็เป็นทับ คือ ฮะ ตกแต่งหน้าเหรอ ไม่รู้เนี่ย head back กดอะไรกด อ้าว กดไหนออกวะเนี่ย กด E เพื่อออก B คือ อ๋อ กด B เพื่อ mark ไว้ อะไรดี ภาษาไทยได้ไหม เปลี่ยนภาษาได้เปล่า เปลี่ยนได้ ถ้ำ ประมาณนี้ confirm ตรงนี้คือถ้ำนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอัดมาก็เปิดตัวก็ประมาณนี้แล้วเนาะ ค้างจ้า โอเค ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เป็นซีรีส์ของ Pixelmon นั่นเองนะครับนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว ไปแล้ว